เส้นนี้เลยครับพี่น้องถนนเมืองลายินดีรับใช้ ดูนะครับ แคบ ฝุ่น ขรุขระมีทุกอย่าง ที่คุณไม่ต้องการ
แต่เขาจัดให้ใช่ไหม
และเขาจัดให้เราเรียบร้อยแล้วครับทุกอย่าง ที่เราไม่อยากเจอเราได้เจอแล้วครับ ถนนกว้างนะครับ จะขี่ทางไหนก็ได้แล้วแต่สะดวก อันนี้โรงเรียนครับโรงเรียน เดสคูล ดูเส้นทางครับจะขี่ทางไหนก็ได้ตามสะดวก ใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่รู้สึกว่าอันนี้เยอะน่าจะใช่เพราะทางนั้น ไม่มีทางแล้วสิ้นสุดกันที เดี๋ยวหลังไปดูเมืองลาพี่น้อง เราจะไปแล้ว โอ้ย ฝุ่นหรือนี่เยอะโคตร ไม้เก่าเพียบเลยนะ ใครจะอยู่ก็อยู่ผมไปก่อนแล้วครับ สาวๆแสดงโอ้ยพริตตี้ พี่น้องครับ สาวคุกฝุ่นครับเมื่อกี้นี้หน้าอย่างกับพริตตี้ ใครเอาพริตตี้มาคุกฝุ่น ขอบอกโอ้โหแจ่มมาก ใครอยากเป็นหนุ่มเมืองลาวันนี้เลยครับสาวๆสวยมาก
สาวสวยเพราะมีที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า
สุดยอด ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะหาได้พริตตี้จากเมืองที่คุกฝุ่นอย่างนี้นะครับ ก็ไปอยู่ไทยผมว่าก็เป็นดาวคณะครับเนี่ย ไปอยู่นี่ก็เป็นดาวฝุ่นนะ โอ้ยใช้พลังงานมากทำอะไรกันเนี่ย ทำผิดทำเองด้วย จบแล้วครับเมืองลาไปก่อนแล้ว โดนนะครับเป็นไงกับเมืองลาครับเมืองคุกฝุ่นครับ
ครับตัวของคนเยอะ แค่นั้นแหละ
แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวเมืองอื่นต่อเราให้ดูกันต่อขอบคุณมากที่ติดตามกับผมเจฟูโมนโอลังสิตแล้วก็อีกหนึ่งทีมงานครับโอลังสิตนะครับสิงโต